เขาเปิดช่องสามด้วยครับ
ว่าไง
เขาเปิดไมค์ช่องสามด้วย
ไม่ต้องถามว่าเขา โฆษกพรรคเขาชี้แจงไปหมดแล้ว ว่าแก้เป็นรายมาตรา นะ อ่า
กด
ก็ก็ ร่างไม่ไม่ยังคงแล้วแต่เขาดีแล้วแต่พรรคพรรครวมเขาจะเสนอไงก็แล้วอันนี้ของพรรคพลังประชารัฐ ยังไม่รู้เลย ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกัน ใช่
นะ
โอ้มันไอ้แพงหรือไม่แพงนี่นะมันขึ้นอยู่กับความลึกของน้ำบาดาล น้ำลึกถ้าขุดลึกมันก็ต้องใช้เงินแพงถ้าขุดตื้นมันก็ใช้เงินถูกบ่อมันจะเท่ากันได้ไง ขนาดของบ่อบ่อบ่อบางทีสามร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรจะให้ขุดเท่ากับสามสิบเมตรไหม ใช่ไหมแล้วท่อที่ใส่ลงไปมันไม่เหมือนกันหรอกนะ ฮะราคานี่เราตรวจสอบได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะ นะครับ ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วก็ไม่ เอ่อพยายามที่ทำทุกอย่างแล้วมีการตรวจสอบและเพิ่มเติมในการตรวจสอบทุกทุกบ่อน้ำบาดาลที่เราขุดไปนะไม่ว่าหน่วยงานไหนนะครับ
ขอโทษนะครับ ข้างหลังมองไม่เห็นครับ